เดอะแบกที่ผมคิดว่าอยู่ในหนังเรื่องนี้นะครับก็คงจะเป็นน้องนนกุลกับน้องอัดนะครับไม่งั้นจะมีหลายฉากมากที่ผมแบบ จะขำ <laughs> พี่หมีรีวิวชพ.1สมรภูมิคืนชีพ เรื่องนี้นะครับเป็นผลงานการกำกับของคุณก้องเกียรติขมสิรินะครับที่เคยพาเราไปสยองขวัญแบบ แหวะๆกันมาแล้วกับหนังอย่างลองของนะฮะแล้วก็นำแสดงโดยน้องนนกุลชานนท์นะครับแล้วก็น้องอัดอวัฒน์นะฮะหนังมันน่าสนใจนะเพราะว่ามันเป็นการผสมผสานอะไรที่แบบดู contrast กันมากอะสงครามโลกครั้งที่2กับ การเป็นซอมบี้อะซึ่งมันแบบ ไปดูดีกว่าเพราะว่าเราอยากรู้ว่าในเรื่องข้างในเป็นยังไงนะ เรื่องราวในหนังนะครับเกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2484นะครับที่จังหวัดชุมพรนะซึ่งตอนนั้นเป็นสถานการณ์ของช่วงสงครามโลกครั้งที่2พอดีเลยจะมีกองเรือญี่ปุ่นเนี่ยได้มายกพลขึ้นบกที่จังหวัดชุมพรทำให้หน่วยชพ.1เนี่ยเป็นหน่วยยุวชนทหารในสมัยนั้นนะครับต้องโดนเกณฑ์มาเพื่อทำการต่อสู้กับเหล่าทหารญี่ปุ่นนะฮะแต่ใครจะรู้ว่าแบบนอกจากทหารญี่ปุ่นนะมันจะมีตัวซอมบี้อะครับที่มาไล่ล่าพวกเขานะครับซึ่งมันทำให้ความสยองเนี่ยมันทวีคูณยิ่งขึ้นไปอีกนะแล้วต้องบอกก่อนว่าผมค่อนข้างที่จะชอบน้องนนกุลกับน้องอัดเป็นส่วนตัวอยู่แล้วนะเพราะว่าผมชื่นชอบในการแสดงของสองคนนี้มันดูน่าสนใจแล้วก็ดู สุดดีแล้วก็ในหนังเรื่องนี้สองคนนี้เขาเล่นเป็นเมฆกับหมอกนะซึ่งเป็นแบบพี่น้องกันนะและทั้งคู่เนี่ยก็ได้มอบการแสดงที่ดีให้กับหนังเรื่องนี้นะแม้ว่าเมคอัพที่แบบจัดเต็มมากก็ไม่สามารถที่จะทำให้พลังการแสดงของพวกเขาเนี่ยลดลงแต่อย่างใดเลยโดยเฉพาะน้องอัดอวัตเพราะว่าน้องเขาต้องเล่นเป็นซอมบี้ด้วยนะซึ่งมันต่างกับเหล่านักแสดงวัยรุ่นคนอื่นๆนะซึ่งผมคิดว่าการแสดงของเขามันทำให้ผมตลกอะ <laughs> แต่ผมอาจเสียดายนิดนึงนะครับตรงที่บรรยากาศในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะหนังมันยังทำออกมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเหมือนหนังเขาไม่ค่อยเน้นอะแต่ความตึงเครียดความดิบเนี่ยผมบอกเลยว่าหนังมันใส่ไปแบบจัดเต็มมากๆเลยด้วยความที่มันเป็นหนังซอมบี้เลยนะความเลือดความแบบชิ้นเนื้อสาดกระเซ็นเนี่ยหนังคือแบบ ให้คุณได้แบบเต็มที่งาน prop นะครับงาน makeup ทุกอย่างทำออกมาได้แบบ ถึงแต่ว่ามาตกม้าตายตรงที่งานเอฟเฟกต์ไฟนะครับซึ่งแบบผมคิดว่ามันกากมากในยุคนี้ยังมีคนใช้แบบเอฟเฟกต์ไฟได้แค่นี้เองเหรอวะ <laughs> มันดูปลอมอะ การกำกับของคุณก้องเกียรติขมสิรินะผมยอมรับเลยว่ามันนำเสนออะไรได้แบบแปลกใหม่ให้กับวงการหนังไทยมากๆเลยนะความจริงจังความเข้มข้นความป่าเถื่อนของ ทหารญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยหนังก็ยังสื่อสารออกมาได้อย่างหดหู่แล้วก็แบบ สมัยนู้นเป็นอย่างนี้กันได้เลยเนอะแม้ว่าเรื่องราวเหล่าซอมบี้ในเรื่องอ่ะอาจจะเป็นอะไรที่เราเคยเห็นมาบ้างแล้วจากหนังเรื่องอื่นๆนะแต่หนังก็ยังกล้าที่จะนำเสนอออกมาถึงแม้ว่ามันจะออกดูงงๆหน่อยนะตอนผมดูว่าแบบนี่กูกำลังดูตัวอะไรกันอยู่วะเนี่ยแล้วส่วนของเสียงประกอบนะครับมันก็ค่อนข้างจะธรรมดานะครับไม่ได้ เอื้อหรือส่งเสริมให้เรามีความกดดันแต่อย่างใดจะบอกว่าหนังไม่ได้น่ากลัวอะไรเลยนะออกจะรำคาญด้วยซ้ำโดยฉากซอมบี้คำรามเนี่ยผมรำคาญมากแล้วมันคำรามอย่างเงี้ยแม่งทั้งเรื่องแบบ แบบโชว์พาวกันแบบผมแบบ มันมีเยอะขนาดนี้มันดีแล้ววะ <laughs> สรุปเลยนะครับเรื่องนี้ผมให้อยู่ที่7เต็ม10นะก็ถือว่าเป็นการก้าวข้ามขีดจำกัดไปอีกขั้นหนึ่งของวงการหนังไทยนะที่มันกล้าจะเสี่ยงอะไรแบบหลุด safe zone แบบนี้บ้างนะครับถึงแม้ว่ามันยังมีข้อบกพร่องแล้วก็ไปไม่สุดนะแต่ผมว่าในอนาคตนะมันสามารถปรับปรุงแล้วก็ทำให้มันสมบูรณ์ขึ้นได้ก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับวงการหนังไทย และสำหรับใครที่ดูมาแล้วนะครับกับเรื่องนี้ชพ.สมรภูมิคืนชีพนะครับคุณรู้สึกยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับแล้วส่วนเรื่องหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับกับพี่หมีรีวิว สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
มันเป็นยุวชนทหารที่ไล่กินคนครับ